นักปรัชญาธรรมชาติ นักเทววิทยา และนักเขียน ชาวแองโกลไอริช Robert Boyle ผู้คิดค้นวิธีการศึกษาธรรมชาติของแก๊ส วางรากฐานให้กับเคมียุคใหม่ ปฏิวัติและจัดระเบียบแนวคิดที่แตกต่างออกจากแนวคิดของอริสโตเติลในอดีต Robert Boyle เกิดในครอบครัวขุนนางที่มีความมั่งคั่ง เขาได้รับการศึกษาอย่างดีที่อีตันคอลเลจ และหลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปทั่วยุโรปเพื่อที่จะศึกษาสิ่งต่างๆ และเขาก็เป็นหนึ่งในประจักษ์พยานในเหตุการณ์การมรณกรรมของนักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีอย่างกาลิเลโอ กาลิเลอีด้วย และนี่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจชิ้นสำคัญที่ทำให้เขามีไอเดียในการศึกษาวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นไม่นานในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ บอยก็ย้ายกลับมาที่อังกฤษ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความศรัทธาในศาสนาเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ได้อุทิศตัวให้กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ถือว่าเป็นหนึ่งในจารึกชิ้นสำคัญแห่งศตวรรษที่ สิบเจ็ด สร้างความก้าวหน้าให้กับแนวคิดแบบเหตุผลนิยมหรือ rationalism ในยุคอดีตก่อนหน้านี้ เรามีรากฐานการศึกษาวิทยาศาสตร์มาจากแนวทางของอริสโตเติลเมื่อ สองพัน ปีก่อน แต่ว่ายุคนี้คือยุคแห่งการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ทฤษฎีต่างๆ จึงจำเป็นต้องมีการทดลองที่เคร่งครัด เพื่อที่จะได้ผลการทดลองที่มีความถูกต้องและน่าเชื่อถือ ในลอนดอนนี่เองที่บอยได้พบกับกลุ่มของปัญญาชนที่มีแนวคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และต้องการที่จะศึกษาลงรากฐาน ในเวลานั้นเราเรียกวิทยาศาสตร์หรือ Science ว่า Natural Philosophy หรือปรัชญาธรรมชาติ คนเหล่านี้จึงสร้างกลุ่มที่เรียกว่า Experimental Philosophy Club ซึ่งได้นำการทดลองเข้ามาสู่วิทยาศาสตร์ในการศึกษาและมีการแบ่งผลการทดลองซึ่งกันและกัน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ สมาชิกเหล่านี้รวมถึงบอยก็ได้ก่อตั้ง Royal Society หรือราชสมาคม ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันทางวิทยาศาสตร์แห่งแรกๆของโลก บอยได้วางรากฐานให้กับวิทยาศาสตร์ในสายทดลอง หรือ Experimental Science เขาได้อุทิศตัวในการศึกษาวิทยาศาสตร์มากมายร่วมกับผู้ช่วยของเขาชื่อว่าโรเบิร์ตฮุก ทั้งสองได้สร้างการทดลองต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Air Pump หรือ Vacuum Chamber ซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้ในการศึกษาสมบัติทางกายภาพของอากาศ การทดลองของบอยแสดงให้เราเห็นว่าเสียงไม่สามารถจะเคลื่อนที่ผ่านสุญญากาศหรือ Vacuum ได้ ในขณะที่แรงแม่เหล็กแล้วก็แสงนั้นสามารถจะเคลื่อนที่ผ่านได้ บอยยังแสดงให้เราเห็นอีกว่าการเผาไหม้นั้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นหากปราศจากอากาศ การทดลองสุดโด่งดังของเขาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ทั้งบอยและก็ฮุกนั้นได้นำปรอทมาใส่ในแท่งแก้วแล้วก็วัดความดัน เขาพบว่าความดันของแก๊สนั้นจะเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ปริมาตรของแก๊สจะลดลงในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน นี่ถือเป็นกฎข้อแรกที่ใช้ในการอธิบายความสัมพันธ์ และก็พฤติกรรมของแก๊ส รู้จักกันดีในนามของ Boyle's Law สิ่งที่บอยได้สร้างไว้ก็คือการแยกเคมีซึ่งใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ออกจากการเล่นแร่แปรธาตุหรืออัลเคมีที่เชื่อกันมาในอดีต ในงานเขียนที่ชื่อว่า The Skeptical Chemist เขายังปฏิเสธมุมมองเกี่ยวกับธาตุทั้งสี่ของอริสโตเติลที่เชื่อว่าสสารนั้นประกอบจากดิน น้ำ ลม ไฟ บอยเน้นนิยามธาตุเหล่านี้ใหม่ มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะทำให้เป็นรูปพื้นฐานได้มากกว่านี้ เรียกว่า element เขายังเสริมอีกว่าอากาศที่เรามองเห็นนั้นน่าจะประกอบจาก corpuscle เล็กๆที่มีการเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มา และนี่นำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีจลน์ของแก๊สในยุคต่อไป แนวคิดการมองธรรมชาติของบอยนั้นเหมือนกับกาลิเลโอ ที่มองว่าธรรมชาติถูกควบคุมโดยคณิตศาสตร์ และเขาต้องการให้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้ง เขาจึงมีการจดผลการทดลองแต่ละขั้นอย่างพิถีพิถัน และวางรากฐานให้กับ Modern Experimental Method หรือหลักการในการทดลองสมัยใหม่ การศึกษาเกี่ยวกับแก๊สของบอยนั้นได้จุดประกายให้กับนักวิทยาศาสตร์ในยุคหลังๆ ไม่ว่าจะเป็นแจ็ค ชาลส์ หรือโจเซฟ หลุยส์ เกลูแซก ที่ได้พัฒนาแนวคิดในการอธิบายพฤติกรรมของแก๊สด้วยสภาวะต่างๆ หาความสัมพันธ์ของความดัน ปริมาตร และอุณหภูมิ
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ